รู้ไหมครับ TikTok เปิดรับรายได้จากการทำคลิปวีดีโอได้แล้วนะ ใครอยากมีรายได้จากการทำคลิปลง TikTok ตั้งค่าตามนี้ ให้คุณเข้าไปที่หน้า TikTok ของคุณ แล้วกดขีดสามขีดมุมขวาบนตรงนี้ เสร็จแล้วกดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดบัญชี ของใครที่เป็นบัญชีส่วนตัวอยู่แล้วไม่ต้องแก้ไขตรงนี้ แต่สำหรับใครที่เป็นบัญชีธุรกิจให้กดไปที่สลับไปเป็นบัญชีส่วนตัว กดยืนยันที่จะสลับ แล้วกลับไปที่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิม กดขีดสามขีดมุมขวาบน กดไปที่เครื่องมือผู้สร้าง เลื่อนไปด้านล่าง ตรงนี้จะมีคำว่าของขวัญสำหรับวิดีโอกดเข้าไป ติ๊กไปทางขวา เพื่อตั้งค่ารับของขวัญ โดยการตั้งค่ารับของขวัญรับรายได้จากวิดีโอนี้ คุณจะต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย หนึ่งพัน คน วิดีโอต้องผ่านเกณฑ์ความปลอดภัยถึงจะมีสิทธิ์รับของขวัญได้ มีบัญชีใช้งานมาอย่างน้อย สามสิบ วัน ผ่านเกณฑ์ข้อจำกัดด้านอายุ บัญชีที่ไม่ได้เชื่อมโดยรัฐบาลนักการเมืองและพรรคการเมือง ถ้าคุณขึ้นเครื่องหมายถูกครบทุกอัน คุณสามารถเปิดใช้งานของขวัญได้เลย ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม ใครที่เฟซเข้าไม่ได้ทักข้อความหาผมได้เลย